บาทคูณ16ไปปั๊บโอ้โห ยึดขี้ 5,000 กว่าแล้วครับจาน เบาได้เบาเบาได้เบาโอ้โหนะโมสามจบเลยละกันนะโม โอ้โห 10,524 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสุขและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน อายุไม่ถึง 18 ปี ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ
โอ เคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Ai BANG สุดหล่ออีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็ผมพาคุณดูไปเล่นเกมไก่ชนให้ชมดูได้ดูกันนะจ๊ะมาขอไม่พูดมากทำเพลงเลยละกันเด้อจ้าไปกันครับสับเกมเลยละกันนี่ก็พาทุนมา520 บาททุนแบบนี้ขอเล่น bet 9เลยละกันนะจ๊ะ bet 9ไหลนอก10หมุนยาวไปยาวไปฮะผมขอลองเชิงเกมไก่ชนแป๊บลองเชิงประมาณสัก10หมุนนะจ๊ะมา 7K scatter ขาด1ตัวฮะ scatter ขาด1ตัวลงหรือเปล่านะโมเรียบร้อยโอ้โห เข้าฟรีแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีโอ้โหอันนี้แค่เปิดมาแค่หมุนแรกนะเปิดมาแค่หมุนแรกยังเข้าฟรีอ่ะหมุนต่อไปจะขนาดไหนอะครับจานผมบอกเลยนะใครที่สนใจอยากเล่นตามลองเปิดใจเล่นไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ Ai BANG ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมาปาไปดอกนี้คูณ2มา2บาทคูณ4ไปดอกนี้129บาทเอาโห scatter โอ้โหมาดิฮะ scatter ลง2ตัว วางไงจ๊ะ scatter ลง2ตัวนาโมโมโอ้โหไม่เป็นไรฮะโอ้โหบวกยับยับโอ้โห360 บาทเย็ดขี้อย่าบอกว่าฟรีในฟรีอ่ะถ้าฟรีในฟรีนี่อย่างคุ้ม มะ โอ้โหไม่มาครับไม่มาก็ไม่เป็นไรถือว่าจ่ายอยู่นะ เย็ดเคไว้ลง1ตัวกับ scatter ลง2ตัวฮะแบบนี้นะโมตะสะไปโอ้โห จานไม่จ่ายเลยแต่จ่ายมาเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิดครับขอต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ไม่จ่ายนะมันไม่เข้าเลยอยากได้ฟรีไหนฟรีอ่ะ ฟรีไหนฟรีคือหวานเจี๊ยบอ่ะไม่จับมา เราเน้นตรงนี้ก่อนนะจ๊ะนะโมโอ้โหเงือลอง super mega 1,440 บาท เย็ดเคกระเบี้ยงแตกทุย ลุเลี่ยงกระเบี้ยงแตกต้องพูดแบบนี้ ไป โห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 ปาไปดอกนี้มา63 บาทคูณ16ไปโอ้ยก็คิดว่าจ่ายต่อนะ ถือว่าเอาเรื่องเอาจ่ายเลยนะจ๊ะผมบอกเลยว่าใครที่สนใจอยากเล่นตามลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะไปกันครับเรามาไล่ดูก็ต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะปาไปดอกนี้ฮะคูณ2ไม่จ่ายเย็ดเค คูณต่อเถอะมาตัว9มาแผงนี้เรียบร้อยมา1 บาทตัว10มา2แผงโอ้โหมาปาไป ไม่จ่ายวะขัดใจบังซะเหลือเกิน บังไม่ชอบนะคนขัดใจอ่ะบังฆ่าทิ้งเลยบังบอกแค่นี้เลยปะ เราบอลรู้ก็ต่อยาวๆเลยกันปาไปดอกนี้มาคูณ2ไป2 บาทจุด70 สตังค์นะจ๊ะ เข้าฟรีจ่ายดีนะแต่ไหลนอกไม่ค่อยจ่ายอ่ะท่านผู้ชม <coughs> ไหลนอกไม่จ่ายเลยอ่ะเข้าฟรีจ่ายโคตรโคตรอ่ะมารอบนี้ขอเพิ่ม bet เลยละกัน bet ยี่ขยี้ใจฮะเอ้ย bet ยี่ขยี้ใจไม่เอาแล้วเอา bet 30ขยี้ ตีนดีกว่านะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ามา bet 30ไหลนอก30หมุนยาวไปยาวไปฮะ เรามาไล่รู้ก็ต่อยาวๆเลยละกันใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปกันครับผม ไม่จ่ายไม่ก็ไม่เอานะไม่จ่ายแบบนี้ก็ไม่เอานะเย็ดเคมาไว้ลง1ตัวปั๊บโอ้โหไม่จ่ายอ่ะท่านผู้ชม มันไม่จ่ายแบบนี้มีสูตรแนะนำเลยจ้ะต้องท่องนะโม3จบนะโม มาดิตัวเจมาฮะ ทำยังไงให้มันจ่ายวะ ทำอีกอย่างให้มันจ่ายนี่ รอบนี้ไม่มีสูตรนะรอบนี้มามั่วๆซั่วๆเลยจ้ะท่านผู้ชม โอ้ยเอาแล้วฟรีเข้าแบบนี้ฟรีเข้าแบบนี้บอกเลย เสร็จ โจรบอกแค่นี้แหละครับผมนะ มาครับเข้าฟรีทั้งทีขอแบบจัดหนักจัดเต็มเลยละกันขอสักหมื่นสองหมื่นได้ไหมมาฮะคูณ2มา40 บาทคูณ4ไปดอกนี้60เย็ดเคมาคูณ6ไปโอ้โห108 บาทตัวคิวมาเรียบร้อยโอ้โห144คูณ10ไปดอกนี้60เอาแล้ว มาดิเอา กำลังมันเลย มาแค่เนี้ยมันทำเรื่องอะไรครับเนี่ยอาจารย์ ว่าไปดอกโอ้โหคูณ12ไป252คูณ14มาดอกนี้1,722 บาทคูณ16ไปปั๊บโอ้โห เย็ดเค 5,000 กว่าแล้วครับจาน เบาได้เบาเบาได้เบาโอ้โหนะโม3จบเลยละกันนะโม โอ้โห 10,524 บาท โอ้จับ เย็ดเคเอาเลี้ยงกระเบียงแตกว่ะท่านผู้ชมผมบอกเลยนะต้องตามแล้วนะใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามแล้วก็อยากเล่นสล็อตอยากตรงอยากแตกไปผมก็ต้องตามมาแล้วนะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะเอานิ้วไปจิ้มลิงก์กันได้เลยนะครับผมนะเฮ้ยอย่าบอกว่าดอกนี้มาโอ้โหมาแต่ละดอก 1,000 ทั้งนั้น 1,000 ทุกดอกไม่มีคำว่าหลักร้อยมีแต่หลักพันหลักหมื่นนะครับ รวมมาดอกนี้ฮะโอ้โหรวมเป็น 12,774 บาทเอ้ย747ป่ะ ตื่นเต้นใจแทบขาดนะจ๊ะ ไปกันต่อครับผมเรามาไล่กันดูกันต่อยาวๆเลยฮะปาไปดอกนี้ตัวเคมา3ตัว4ตัวปา ทุย เอ้ยอย่างจับอะปาไปดอกนี้คูณ4ไป60 บาท โอ้โหเอาเรื่องกระเบียงแตกนะท่านผู้ชมไก่ชนอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าไก่ชนนะถ้าไก่พม่ากับไก่ไทยเจอกันนี่เรียบร้อยชนกันแทบตายอ่ะ เผลอๆประเทศพม่ากับประเทศไทยรบกันด้วยนะประเด็นอ่ะ เราเล่นสล็อตเราอย่าเอา การเมืองเข้ามาเกี่ยว ครบผงจับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดอะไรมาพูดกับเกมนี้แล้วนะ ผมพูดได้แค่คำเดียวใครอยากตามก็ตามมานะจ๊ะลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะเอานี้ไปจิ้มลิงก์กันได้เลยนะครับไปกันฮะ เรามาไล่กันรู้กันต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะโอ้โหตัวเคโอ้โหตัวแพงทั้งนั้น303 บาทคูณ3ไปดอกนี้207เย็ดเคคูณ4ไป348คูณ5ไปปาไปดอกนี้360แต่ละคูณแต่ละดอกโอ้โห โอ้โห ใส่หัวเลยครับไม่ไหวจริงๆฮะเอ้า รีบกดเนาะจะรีบไปไหนรีบไปหาเมียเหรอโอ้พระโจโจโจสมุสังโค ไอ้หมูมีเมียนะน้องไอ้โสดอีหลีเด้อเจ้าพูดได้ทุกภาษาเด้อเจ้า no ทุย yes English yes Japan yes yeah ไปกันครับผมเอามาไล่กันดูกันต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ เรามาโฟกัสที่เกมเลยดีกว่า scatter ขาด1ตัวว่าไงจ๊ะเรียบร้อยฮะฟรีเข้าแบบนี้ ฟรีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆจากสุขจุบมาละไอออยไม่มีสายอ่ะ เอ้ยไปกันต่อครับผม เรามาหลายรุ่นก็ต่อยาวๆเลยแล้วกันจ้าใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้เลยนะครับผมนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับ ไปกันครับผมนะโอ้โหคูณ2ไปฮะคูณ4ไม่มาคูณ3ก็ไม่จ่ายคูณ5ก็ไม่รอดนะไม่เป็นไรฮะถือว่า เรากำไรเน้นๆนะคูณมา500แต่กำไรไป 17,000 18,000แล้วครับคูณ8ไปดอกนี้588 บาทโอ้โหท้ายพายุจัดเลย เย็ดเคหมุนสุดท้ายแล้วจะท้ายพายุอีกเหรอคูณ14ไปดอกนี้2,352 บาทเย็ดเค เอาเรื่องกระเบื้องแตกฮะเงินเรา super mega 7,143 oh my god bro เฮ้ bro สุดยอดนะ bro มา ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมบังด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายเจ้านี้ก็กำไรหน่อยๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ